เปิดภาพล่าสุด ซิงซิง ดาราจีนหายตัวสภาพอิดโรยอยู่ระหว่างเจรจาส่งมาไทย จากกรณีที่ ซิงซิง หรือหวังซิงนักแสดงหนุ่มชาวจีนวัย 22 ปีหายตัวไปอย่างลึกลับหลังเดินทางมาประเทศไทยเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่พบตัวเขาแล้วในฝั่งเมียนมา แหล่งข่าวเปิดเผยภาพถ่ายล่าสุดของซิงซิง ซึ่งเผยให้เห็นสภาพอิดโรยใบหน้าซูบผอมและดูอ่อนล้าอย่างไรก็ตามยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ที่พบตัวหรือสาเหตุของการหายตัวไป ขณะนี้เจ้าหน้าที่ไทยและเมียนมากำลังอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อส่งตัวซิงซิงกลับมายังประเทศไทย โดยคาดว่าจะสามารถนำตัวเขากลับมาได้ในเร็วๆ นี้ ทั้งนี้ เจียเจีย แฟนสาวของซิงซิงได้โพสต์ข้อความบนวีโบสังคมออนไลน์ของจีนระบุว่าซิงซิงเดินทางมาประเทศไทยเพื่อมาคัดตัวเป็นนักแสดงแต่หลังจากเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็ขาดการติดต่อไป